สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมากางเต็นท์สูบลมที่เพิ่งซื้อมานะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะใช้กับแอร์เคลื่อนที่นะครับผมไปดูกันว่ามันจะใช้งานได้ดีไหมเดี๋ยวจะกางไว้ตรงใต้ชายคานี่เลยนะครับผมมีร่มนิดนึงเนาะแต่ว่าบอกเลยช่วงนี้อากาศร้อนสุดๆขนาดอยู่ในร่มก็ยังร้อนนะฮะ ปกติแล้วเราจะใช้สูบลมที่เขาแถมมาให้นะครับในการสูบลมก็พอดีผมมีสูบลมไฟฟ้าแบบนี้นะ เดี๋ยวจะลองใช้งานดูแต่ส่วนตัวผมคิดว่าแรงดันของตัวสูบลมมือมันเยอะกว่ามากเลย แล้วกลไกในการสูบเข้าอ่ะมันคือการสูบเข้าไปแล้วก็กันลมไม่ให้ออกมา ผมคิดว่าสูบ เอ่อลมของ สูบมือน่ะจะมีประสิทธิภาพมากกว่า แต่เรามาดูกันว่าสูบลมไฟฟ้าแบบนี้มันจะพอใช้ได้ไหม อ่าเพื่อนๆเห็นไหมฮะ สูบลมไฟฟ้าใช้ได้แต่ว่ามันพองได้แค่นี้นะครับมันไปต่อไม่ได้ละเหมือนกับแรงดันมันมันไม่พอ ก็เดี๋ยวเราจะสูบมือต่อนะครับให้มันเสร็จ เรียบร้อยครับแป๊บเดียวเต็มเลย เหนื่อยหน่อยนะแต่ชัวร์ <laughs> นี้นะครับเป็นแอร์เคลื่อนที่ ที ไอ แอล นะครับสภาพเขอะมากฝุ่นเต็มเลยไม่ได้ใช้นาน ก็ตอนนี้ผมทำเป็นระบบสองท่อไว้แล้วนะครับข้างล่างเนี่ยดูดอากาศด้านนอกเข้าไปทำความเย็นด้านบนเนี่ยปล่อยอากาศ ร้อนออกไปนอกเต็นท์นะครับก็จะสวมเข้าแบบนี้ นี่ แล้วก็สองท่อนี้คือยื่นออกนอกเต็นท์นะฮะ จากนั้นเราก็เอาตัว สอดท่อสองรูตัวนี้นะครับ มาไว้ในฝั่งที่เราจะติดแอร์เนาะ ก็ เอ่อเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ในช่องไปดูกันได้นะว่าทำยังไงทำง่ายๆนะครับ เป็นแค่ลังกระดาษกับตัวไม้แล้วก็ใช้แม็กเย็บนะครับ เต็นท์ตัวนี้เขาจะไม่มี ช่องใส่แอร์มาให้นะครับผม อย่างยี่ห้อ Nature Hike เนี่ยเขาจะมีตัวช่องแอร์มาให้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันถูกกว่า โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ปิดช่องมิดชิดอยู่นะ แล้วก็มี สำหรับท่อแอร์สองรูนี้นะครับ สายไฟเราก็เอาไปข้างในละ ดูดิ ตอนนี้เหงื่อแตกเลย ร้อนมากๆนะครับ ข้างนอกในตอนนี้ เดี๋ยวเราสอดท่อออกมา แล้วก็เปิดใช้งานแอร์ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราประกอบร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสียบปลั๊กเลย ยี่สิบห้าองศา ผมจะปรับพัดลมเป็นแบบไฮก่อนเลยนะ นี่ ลมแรงๆเลย เดี๋ยวตั้งวันที่ยี่สิบห้าองศาก่อนนะครับ อุณหภูมิตอนนี้นะครับ ประมาณ สามสิบแปดองศา ร้อนมาก ร้อนสุดๆ เดี๋ยวรอดูว่า แอร์เคลื่อนที่ เจ็ดพัน บี ที ยู กับเต็นท์ขนาด หก ตารางเมตรจะ เย็นไหม เฮ้ย ใครมา นี่ป๊าป๊าเปิดแอร์ให้
มีบอลไฟไหม
วันวันนี้ไม่มี butterfly เลยค่ะ
แล้วข้อเหรอ ฮัลโหล โทรศัพท์มีไหม
เย็นไหม
ได้ยินไหม
อ๋อละลายเย็นเหรอลูก
รถไฟมีไหม
วันนี้ไม่มีค่ะ วันนี้ไม่มี butterfly มาเลย อ่ะตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้เที่ยงสิบห้า
เนื้อข้อเหรอจะพี่พี่ให้ป๊าป๊า
เอออะไรเซเที่ยงสิบห้า
เที่ยวสิบห้า
อืม ตอนนี้ เที่ยงครึ่งผ่านไปแค่สิบห้านาทีนะ ตอนแรกบอกว่า สามสิบแปด องศา ตอนนี้นะเหลือ
แล้วพี่พี่เดียว
เหลือ สามสิบสาม องศานะครับ <laughs> แล้วก็ สภาพห้องนะครับ จากตอนแรกร้อนร้อนแบบอบมากๆเลยนะ ตอนนี้คืออยู่ได้ละ
โอ้ย
นี่ เหงื่อหายไปแล้วนะครับ ตอนแรกไหลพักๆๆเลย <laughs> คือผมคิดว่าแอร์เคลื่อนที่อ่ะมันเหมาะกับห้องขนาดประมาณนี้แหละ ไม่เล็กเกินแล้วก็ไม่ใหญ่เกิน เพราะว่าแอร์เคลื่อนที่อ่ะผมเคยใช้กับเต็นท์ขนาดเล็กนะครับ มันเย็นแต่ว่ามันตัดเร็ว และระยะเวลาที่มันตัดอ่ะมันทำให้เราร้อนนะครับผม มันเลยทำให้เย็นไม่ต่อเนื่องเนาะ แต่ว่าถ้าห้องใหญ่เกินไป
ดูชอบใจ
แอร์ก็ ไม่ตัดสักทีใช่ไหม แต่ว่าห้องขนาดเนี้ยประมาณหกตารางเมตรนะครับ แอร์ก็จะทำงานไป
ตอนที่วิ่งเร็ว
ถึงระดับหนึ่งที่มันเย็นพอแล้วมันก็จะตัดแล้วมันก็จะคงความเย็นนะครับ เพราะว่า เต็นท์แบบนี้มันหนาแน่นอน อืม สรุปว่าแอร์เคลื่อนที่ใช้กับเต็นท์เสาลมแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ดีมาก ขนาดว่านี้เป็นแอร์ ที ไอ แอล นะครับ เจ็ดพัน บี ทียู
เป็นนุ่งเท้า
ก็ยังเย็น
เป็นนุ่ง
ก็เป็นเด็กขี้ร้อนเหมือนเหมือนเหมือนป๊าป๊านะครับ แต่ว่า ก็อยู่ในนี้ก็สบายเลย
อันฉัน น้ำหวานป้าป้า
อะไรนะ อันนี้รองเท้าป๊าป๊าเหรอหรอ
อะไรกันอะไรกัน
<laughs> เล่นอะไร สวัสดีค่ะเหรอ <laughs> ไหนทำยังไง
อะไรกัน
<laughs> ไหนเป่าเทียนเปล่า อ่ะว่าถือให้ อ่ะลองลองลอง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Dada เป่าเค้กเป่าเค้กเป่าเค้ก โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนสินค้า ตัวเต็นท์กับตัวแอร์เนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ที่พิกัดไว้ให้นะครับ ไปลองเลือกซื้อได้เลย ก็จะแนะนำว่า ตัว แอร์ ที ไอ แอล เนี่ยมันเอ่อพอใช้งานได้นะครับ เปิดแอร์กลางวัน ก็เย็นอยู่ กลางคืนเนี่ยก็เย็นเลยแหละ แต่ถ้าจะเอาให้ดีกว่านี้ก็แนะนำเป็นตัว บี ที ยู ที่สูงกว่านี้นะครับ เพราะว่า บี ที ยู สูงกว่านี้มันน่าจะเย็นเร็วกว่านี้นะครับ ใน ขนาดพื้นที่เท่านี้นะ แต่พูดถึงตัวนี้ก็ใช้ได้ละนอนสบาย แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวหรือว่าอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย